คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพงหลายรู้จักพระมรคาของพระองค์ และทรงสอนวิถีของพระองค์แก่ผู้ที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ พระองค์ทรงนำข้าพงหลายไปในความจริงของพระองค์ด้วยเห็นแก่ความรักมั่นคงของพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นผู้ประเสริฐและเที่ยงธรรม ในพระองค์นั้นไม่มีเงาความปรวนแปร และทุกๆสิ่งจำต้องสำเร็จเป็นไปตามพระวจนะของพระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงบรรเทาความยากลำบากในใจของข้าพงหลาย และทรงนำข้าพงหลายออกจากความทุกข์ใจด้วยพระดำรัสอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงชูใจและละลมใจบรรดาประชากรของพระองค์ และยังฟื้นใจคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ เพื่อให้ข้าพงหลายสามารถดำเนินชีวิตใหม่ได้อย่างถูกต้องตรงตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า มันไม่ง่ายเลยที่ข้าพงหลายจะเอาชนะจิตใจตนเองตามพระดำรัสตรัสสั่งของพระองค์ และมันยากอย่างยิ่งกับการระงับจิตใจตนเองให้สงบนิ่งเหมือนเด็กที่หย่านมแล้วในอกของมารดา ข้าแต่พระเจ้า หลายครั้งหลายคราที่จิตใจของข้าพงหลายเตลิดไปกับราคะตัณหาทางโลก จนกระทั่งได้เข้าไปพัวพันกับการงานของเนื้อหนัง และได้ยกอวัยวะไปใช้ในการธรรม ทำบาปซ้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลาย ให้ปราศจากการธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์ของข้าพงหลาย ขอฤทธิเดชของพระองค์ซ่านออก แต่ต้องรักษาข้าพงหลายในวันนี้ ขอให้เกิดการรักษาทุกโรคอย่างอัศจรรย์ ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ส่วนใดในร่างกายที่เป็นเหตุให้ข้าพงหลายต้องเจ็บป่วย ขอฤทธิ์พระโลหิตประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ทำลายเชื้อร้ายต่างๆเหล่านั้นให้หมดสิ้นไป และขอให้อวัยวะภายในทุกๆส่วนในร่างกายของข้าพงหลายกลับสู่สภาพดี โอ้ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ ขอพระองค์ทรงเร้าใจคนที่มีตำแหน่งสูง ทั้งในภาครัฐและเอกชน รวมทั้งนักธุรกิจที่ร่ำรวยระดับโลก ให้ทุกๆคนได้มาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และเข้าส่วนในการสนับสนุนงานพันธกิจต่างๆของพระองค์ และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอุ้มชูช่วยเหลือ และอุปถัมภ์คนยากคนจน คนไร้ที่พึ่งด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน